เชิด ประธานวิสาหกิจชุมชนคนปริกมีกินมีใช้ ผักอินทรีย์ ขอขอบคุณ กองทุนสนับสนุน ส่งเสริมสุขภาพ การดำเนินงานการเชื่อมโยงผลผลิตอาหารของเทศบาลตำบลปริก โดยใช้กลไก วิสาหกิจชุมชนคนปริกออกไปจับจ่าย ซื้อผักตามตลาด ซึ่งมีผู้คนพลุกพล่าน ต่อมาจึงมีการจัดตั้ง
กรหรือกลุ่มคนที่อยู่ในปริกเนี่ย จะต้องเป็นผู้ผลิตที่ ให้มีทั้งมาตรฐานให้มีทั้งคุณภาพให้มีทั้งปริมาณที่เพียงพอนะครับ ตอนแรกก็ ล้มลุกคลุกคลานครับไม่ได้มีผลผลิตที่ต่อเนื่องในลักษณะนี้ เทศบาลปริก จัดกิจกรรมคนปริกมีกินมีใช้ขึ้น ส่งเสริมโดยการมอบต้นกล้าไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือตะไคร้แล้วก็อื่นๆเนี่ยนะครับผักพวก ผักไซไอ้คะน้าผัก พีใช่ไหมที่เขาเรียกนะครับที่จะพัฒนาให้ ผลิตภัณฑ์ของพี่น้องชาวปริกเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็อยู่ในประเทศไทยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ภาคการเกษตรเป็นกลไกขับเคลื่อน เพราะคนต้องกินใช่ไหมครับคนต้องใช้คนต้องอยู่แต่ทางอยู่ได้อย่างความพอเพียงไม่หลงไหลได้ปลื้มไปกับกระแสทุนนิยมที่ ฉาบฉวยนะครับแล้วก็ทำให้สถานะทางครอบครัวทางชุมชนเนี่ยสั่น
แนวคิดก็คือจะทำยังไงให้ ตลาดกับผู้บริโภคได้มาเจอกันพูดง่ายก็คือเราเอาอุปทานกับอุปสงค์มาพบกันนะครับ อันนั้นก็คือเป็นแนวคิด แล้วก็เป็นที่มานะครับของการเกิดตลาด Save Skin หรือเราเรียกว่า Save Green Market นะครับ อย่างที่คุณสุพิชัยเล่าฟังว่า โครงการนี้เกิดครั้งแรกก็คือ
เราเห็นศักยภาพของที่นี่ในการที่จะเชื่อมกับกลไกภาคเอกชน ซึ่งเป็นงานแรกที่เรายังไม่เคยเชื่อมกับภาคเอกชน ก็เป็นโอกาสดีที่ทางนี้เชื่อมกับทางเซฟสกินอยู่แล้วนะคะเซฟสกินให้โอกาสทั้ง เทศบาลปริกและสถาบันเนี่ยมาช่วยยกระดับการทำงานให้มีมาตรฐานและมีคุณภาพมากขึ้น เป้าหมายก็คือเราทำยังไงให้เกิดการกระจายผลผลิตอาหารที่ปลอดภัยอะค่ะ
รวบรวมและก็กระจายผลผลิตอาหารนะครับของวิสาหกิจชุมชนคนปริกมีกินมีใช้นะครับเราปลูกกันทุกคนนะพอปลูกแล้วเหลือไม่รู้จะเอาไปไหนนะครับถ้าเราไม่มีการรวบรวม เพื่อจำหน่ายนะครับมันก็เสียนะเพราะฉะนั้นการทำลักษณะนี้นะครับมันเป็นกิจกรรมที่ผมคิดว่ามันยั่งยืนนะครับปลูกคนที่ปลูกแล้วหยุดนะบางทีก็ปลูกแล้วก็กินไม่หมดไม่รู้จะเอาไปไหนนะครับมันเสียแต่ถ้าปลูกแล้วเนี่ยนะครับ กินส่วนหนึ่งแบ่งส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ขายได้อย่างนี้มันก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเรา ผมเชื่อว่าเนี่ยมันจะทำให้มีเกิดความยั่งยืนในหมู่บ้านในชุมชน นะครับ ก็ต้องขอบคุณภาคีเครือข่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็บัดนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดกิจกรรม เปิดป้ายจุดรวบรวม และก็กระจายผลผลิตอาหารของวิสาหกิจชุมชนคนปริกมีกินมีใช้นะครับณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณนายวิเชษฐ์ ค่ะ ก็เป็นการเปิดป้ายจุดรวบรวมและกระจายผลผลิตอาหารวิสาหกิจชุมชนคนปริกมีกินมีใช้อยู่
ถ้าซื้อที่ตลาดเซฟสกินตรงนี้ตลาดอะไรนะสีเขียวของเทศบาลปริกเนี่ย
ถูกครับถูกถูก
แค่ 20 บาท แต่ถ้าคุณไปซื้อที่ตลาดที่มอนะครับ ไม่ต่ำกว่า 40 บาทครับ เพราะฉะนั้นมาซื้อที่ตลาดเซฟนะครับ
แม้แต่ผักบ้านๆนะครับผักบ้านๆนะครับประกาศนกเขาครับ10 บาทถูกมากครับผม
เออ เห็นไหม ง่าย
ถูกมากครับผม
ง่ายๆ ได้ประโยชน์ปลอดภัยสุขภาพดี มีพร้อม ที่ตลาด
มีหมดครับของบ้านๆยอดหัวครก
สีเขียว เออ
10 บาทครับ
ถูกมากถูกมาก ที่สำคัญก็คือปลอดภัยต่อการบริโภคและก็สุขภาพดีเมื่อกินผักที่ปลอดภัย รับรองไม่มีสิ่งที่เป็นสารเคมีเจือปนนะ